สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ สาวร้อยเอ็ดยังเด็ดเหมือนเดิม วันนี้สาวร้อยเอ็ดปะทะกับหมากมหาลัยนะครับ มือหมากมหาลัย กระดานที่หนึ่งครับ สาวร้อยเอ็ดยังเด็ดขาดเหมือนเดิมไหมครับ มาชม กระดานที่หนึ่ง วันนี้เล่นสองกระดานครับ มาดูว่าฝีมือสาวร้อยเอ็ดยังจะ คมเหมือนเดิมไหมครับ เธอมาหลายครั้งแล้ว มือหมากมหาลัยแลกกินสองครับ ก็ไม่ได้เสียหายอะไรสำหรับสาวร้อยเอ็ดนะครับ ครับดู หมาก ของสาวร้อยเอ็ดยังรู้ว่า มีภาษีดีกว่าครับ นี่ครับ มีทางที่จะเข้าฮอตได้ก่อน ครับ <coughs> อืม สาวร้อยเอ็ด ได้เปรียบครับ แต่มา มาตาที่ยี่สิบเจ็ดครับยี่สิบยี่สิบเจ็ด ยี่สิบยี่สิบเจ็ดโอ้ไม่มาตานี้นะครับ ไปกินตัวนี้ก็ เสียเปรียบเลยครับ แต่ว่าไม่เป็นไร เมื่อสักครู่ถ้าเดินไม่ผิดนะมีโอกาสชนะ นะคราวนี้ โอกาสเสมอ อืม ครับก็คงจะเสมอนะครับแบบนี้ ครับก็ ครับเสมอครับทำอะไรกันไม่ได้แล้วแบบนี้นะครับ กระดานนี้จบลงด้วยเสมอกันครับ มาชมกระดานที่สองต่อไปเลยครับ กระดานที่หนึ่งน่าเสียดายที่สาวร้อยเอ็ด พลาดนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่เสียหายมาก ก็สามารถที่จะยันเสมอได้ มาดูกระดานที่สองกระดานสุดท้ายครับ กระดานสุดท้ายจะเป็นอย่างไรนะครับมีอะไรพลาดอีกไหม
Hmm.
เอาละครับคราวนี้ สาวร้อยเอ็ดจะแก้ยังไงครับ จะสามารถแก้ได้ไหม โอ้โห อืมอ้าว สาวร้อยเอ็ดต้องเด็ดขาดเขานี้นะครับโยนไปที่ ยี่สิบห้าครับ ยี่สิบสามยี่สิบห้าอ่ายี่สิบเอ็ดยี่สิบห้า ครับ กินสามไปเลยครับ อืม กลับพลิกกลับมานะครับ พลิกกลับมา สกัดอย่างน้อยก็ได้กินฟรีหนึ่งตัว ก็จะเป็นฝ่ายชนะแล้วครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับแบบนี้นะครับ นี่ครับ จบเกมสาวร้อยเอ็ดพลิกชนะได้ หนึ่งศูนย์ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ